ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ideaConnex Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีสร้างแบบทดสอบด้วย Google Form กัน ซึ่งแบบทดสอบในวันนี้ของเรานะคะ จะเป็นแบบทดสอบที่ผู้ที่ทำข้อสอบสามารถที่จะเห็นคะแนนว่าตัวเองตอบถูกหรือตอบผิดแล้วได้กี่คะแนนทันทีค่ะ วิธีการนะคะก็เข้าไปที่ Drive ค่ะ แล้วก็ไปที่ใหม่นะ หลังจากนั้นสังเกตดีๆนะคะว่าถ้าเราเลือก Google Form แล้วจะมีตัวให้เลือกหลายอย่างนะคะสำหรับวันนี้ให้เลือกแบบทดสอบที่ไม่มีข้อมูลค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสร้างแบบทดสอบกันดูนะคะ สำหรับวันนี้อย่างที่บอกเป็นแบบทดสอบแบบเห็นคะแนนทันทีเนาะ วิธีการสร้างนะคะ จริงๆจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะเลือกทำแบบทดสอบโดย ให้มีหลายอย่างหลายประเภทนะคะ แต่ที่เหมาะสมที่สุดอะที่จะแนะนำก็คือเป็นหลายตัวเลือก เพราะว่าคำตอบที่ทำแบบทดสอบประเภทนี้ต้องมีคำตอบที่ชัดเจน ถึงจะให้คะแนนได้นะคะ มาดูคำถามแรกกันก่อนเลยค่ะ เมืองหลวง ของประเทศไทยชื่อว่าอะไร อย่าลืมนะคะ เลือกเป็นประเภทหลายตัวเลือกนะ ตัวเลือกที่1เป็นโตเกียวละกัน ที่2เป็นโซล และที่3คือกรุงเทพ นะคะ จะเห็นนะคะว่าบริเวณข้างล่างจะมี ข้อความว่าเฉลยคำตอบลองคลิกค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะกำหนดว่าคำตอบไหนคือคำตอบที่ถูกอย่างข้อนี้กำหนดกรุงเทพเนาะแล้วเรามาให้คะแนนค่ะว่าถ้าเลือกกรุงเทพแล้วจะให้กี่คะแนน สมมุติว่าเป็น1คะแนน และสังเกตอีกทีนะคะ จะเห็นว่ามีข้อความว่าเพิ่มความคิดเห็นสำหรับคำตอบเนาะถ้าคนที่เข้ามาทำข้อสอบแล้วไม่ถูกต้องคำตอบ จะโชว์ว่าอะไรนะคะ สมมุติบอกว่า พยายามอีกนะคะ แต่ถ้าคำตอบที่ถูกต้องเยี่ยมมาก แล้วกดบันทึกค่ะ นะคะ จะเห็นนะคะลองกดเสร็จสิ้น นะคะ ลองมาสร้าง คำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ เป็นคำถามประเภทที่มีคำตอบอาจจะที่ถูกต้องมากกว่า1คำตอบนะ อย่างเช่น สัตว์ชนิดใดมี4ขา อันแรกเป็นช้าง นะคะ2เป็นสุนัข3เป็นนก แล้วมาดูตรงเฉลยคำตอบค่ะ นะ จะเห็นว่าคำตอบที่ถูกสำหรับข้อนี้มีทั้งช้าง แล้วก็สุนัข เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าคำตอบไหนที่ถูกแล้วก็ให้คะแนนกับมัน แล้วก็เพิ่มความเห็นสำหรับคำตอบได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เนาะคำตอบที่ไม่ถูกต้อง พยายามอีกนะคะนะ ส่วนคำตอบที่ถูกต้องเยี่ยมมาก และกดบันทึกนะคะ กดเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าลักษณะของการทำแบบทดสอบประเภทนี้เป็นยังไง เรามาดูคะแนนกันนะคะ ว่าที่เราทำเมื่อกี้ได้กี่คะแนนเนาะ กดดูคะแนนค่ะ จะเห็นนะคะว่าข้อแรกเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็เราตอบกรุงเทพเนาะ ข้อเสนอก็จะกดเลยว่าเยี่ยมมาก แล้วก็มี 1 คะแนนนะคะ แต่ข้อ 2 ค่ะ เราตอบผิดเนาะคำตอบที่ถูกต้องมันก็จะโชว์เลยค่ะว่าคำตอบที่ถูกคือช้างสุนัข แล้วเราได้0คะแนน ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าไม่อยากให้เขาเห็นคำตอบที่ถูกต้องสามารถทำได้ไหมทำได้ค่ะ วิธีการนะคะก็คือ กลับไปที่หน้าตอนแรกที่เราสร้าง Google Form เนาะไปที่การตั้งค่าค่ะนะหน้านี้ก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกเนาะแต่จะมีข้อหนึ่งค่ะ คือไม่ให้โชว์คำตอบที่ถูกต้อง เราก็กดปิดมันซะนะแล้วลองไปดูซิลักษณะของการดูคะแนนจะเป็นยังไงจะเห็นว่าข้อที่ผิดนะคะ ไม่มีโชว์คำตอบที่ถูกต้องนะซึ่งเราก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะสามารถนำแบบทดสอบนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย